สวัสดีครับกับผมนายชยพลร้อยแก้ว เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลไร่มะขาม ขอนำเสนอผลการพัฒนาตนเอง ตามระบบมาตรฐานการพัฒนางานพัฒนาชุมชน มชช.ประเภทผู้นำ ดังนี้ 1. ด้านการบริหารตนเอง แต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ โอกาส และกาลเทศะ ใช้คำพูดที่สุภาพ ชัดเจน เหมาะสม วางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ดี ใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ สร้างองค์ความรู้ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ร่วมการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเอง และนำมาปรับใช้ในด้านต่างๆ เช่น การส่งเสริมแหล่งทุน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น มีการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน โดยเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านงานช่าง และด้านการเกษตร แก่เพื่อนสมาชิกผู้นำอช.ประชาชนในชุมชน และผู้อื่นที่สนใจ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา มีศีลธรรม จารีตประเพณี ทำให้มีจิตใจสงบ เอื้อเฟื้อ เอื้ออารี ซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น 2. ด้านการบริหารงาน มีส่วนร่วมในกระบวนการแผนชุมชน มีการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ โดยมีแผนงาน โครงการ และกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการ และแก้ไขปัญหาในชุมชน มีกิจกรรมที่ดำเนินการตามแผน ได้แก่ การฝึกอบรมทำถังขยะเปียก การทำเกษตรปลอดสารพิษ การฝึกอาชีพทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ส่งเสริมอาชีพคนในหมู่บ้าน ตำบล ช่วยให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริม เป็นการเพิ่มรายได้ มีความมั่นคงในอาชีพ มีการพัฒนาทีมงาน แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ และเป็นที่ยอมรับของทีมงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจในการประสานงาน 3. ด้านการบริหารสังคม สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และวางตัวได้เหมาะสม มีความเอื้ออาทร มีจิตสาธารณะ เกื้อกูลต่อบุคคลอื่น และเป็นที่ยอมรับจากสังคม มีเหตุผลรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ให้เกียรติ เคารพสิทธิของผู้อื่น และระเบียบของสังคม เคารพกฎหมาย จนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชน และประชาชน ขอบคุณครับ